สำหรับกิจกรรมเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย และแบ่งปันความดีที่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมา ระหว่างรอพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์คลิ้น คุณชโว ได้เมตตานำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน ทั้งยังได้เมตตาแนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น โดยการไม่ลุ้น เร่ง เพ่ง จ้อง แต่เน้นที่สติและสบายเป็นหลัก ให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกสมาธิประจำวันของตน ให้มีความสุขภายใน และมีความสุขในการดำเนินชีวิต อีกทั้งพระอาจารย์ได้ตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นอีกด้วย สำหรับวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย จำนวน สามสิบเจ็ด ท่าน โดยทุกท่านต่างก็ประทับใจกับธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศสอนเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีความตั้งใจจะเอาคำแนะนำดีๆจากพระอาจารย์ในเรื่องการนั่งสมาธิไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ